แอฟ ทักษอรตาโต หลังเห็นลูกสาวน้องปีใหม่ กินแมงป่องกลางรายการ งานนี้ทำเอาคนเป็นแม่อย่างแอฟ ทักษอรตาโต หลังเห็นลูกสาวน้องปีใหม่ กินแมงป่องกลางรายการ ต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่ตามแม่แอฟ ทักษอรไปอัดรายการที่สตูดิโอด้วย และทางด้านน้องปีใหม่ก็ชื่นชอบการทำงานมาก จนได้บัตรพนักงานของโพลีพลัสด้วย จากบอสนิด บอสใหญ่แห่งโพลีพลัสด้วย ล่าสุดทางด้านโพลีพลัสจัดให้ได้ออกมาโพสต์คลิปช่วงหนึ่งในรายการสามแซบที่ทางด้านครอบครัวของกายรัชชานนท์และฮารุ และสามยอดกุมาร น้องคิริน น้องไนล่า และน้องเอเดน มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าบ้านนี้ขึ้นชื่อว่าการเลี้ยงลูกแบบติดดินสุดๆ ซึ่งงานนี้ทั้ง3คนได้โชว์กินแมงป่องทอดในรายการ และทางด้านหนุ่มกรรชัยจึงได้เรียกน้องปีใหม่ขึ้นมากินแมงป่องด้วย ซึ่งทางด้านน้องปีใหม่ก็ทำเอาทางด้านแม่แอฟ ทักษอรตกใจสุดๆ เพราะทางด้านน้องปีใหม่กล้ากิน พร้อมบอกรสชาติว่าก็ดีนะ ซึ่งทางด้านน้องปีใหม่ได้เดินไปยื่นให้กับแม่แอฟชิม แต่ทางด้านคุณแม่ก็ปฏิเสธจนเสียงหลง